ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าทิพย์
ภะคะวตาธัมโม
Channel ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่วัดนะคะฟังเทศน์ไปด้วยนะคะ
สุปฏิปันโน
ขอแนวทางจาก
ยัสสะภะคะวะโต
แม่ตะเคียนนะคะค่ะ
สาวกสังโฆ
เอาดูที่คำบูชาค่ะ
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง
ค่ะ
อิเม
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หิสักการเรหิยะถาระหังอาโรปิเต หิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาสนตานุกัมปมานาสา
จิตตะจิตตังเจ้าแม่ตะเคียนทองเทวทิ
สารโสเตปฏิคันหาตุ
ตาเมตตัญจะปิยะมะมะ
อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา
มหาลาโภมหาโภคังมหา ธนังภูเชมิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
ขอ โชคขอลาภพระเจ้านางพิรัตภรรัศมีธรรมสุป้าทิพย์
มิ
Channel ได้มาขอโชคขอลาภ
สวากขาโต
เปิดโชคเปิดลาภ
ภะคะวะตาธัมโม
ขอให้มีโชคมีลาภมีทรัพย์มีสินมีเงินมีทองไหลมาเทมาร่ำร่ำรวยรวย
ธัมมังนามัสสา มิ
ได้ดั่งใจที่ข้าพเจ้าปรารถนาด้วยเทอญสาธุสาธุสา
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ธุ
สังฆังนามามิ
ค่ะ ค่ะอันนี้เจ้า
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะกานันเจวะพุทธานุสตินยัญจะกโรมาเต
ย่าตะเคียนนะคะค่ะ ดูนะคะ นี่เดี๋ยวจะพาส่องนะคะ ป้าทิพย์ Channel จะพาส่องนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ ไปตามด้วยกันค่ะ
ตัสสะ ภะคะวะโต
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพระกำลังทำวัดพอดีค่ะทำวัดเย็นค่ะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
พระอาจารย์ท่านกำลังทำวัดเย็นพอดีพอดีค่ะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ค่ะ
นะโม
สาธุสาธุสาธุค่ะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สังโฆปะนะภะคะวันตัง
เอาให้ทุก
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต
เอาไฟแช็กมาจุดธูปพร้อม
นู่น
โลกวิทู
นางเยอะคน
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ
ธูปของเจ้านั้นไม่ของเฮา
บ่
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
เอาอันนี้ ขอไม่ขีด ค่ะ
หันธรรมยังพุทธาภิกิติงกโรมาเส
ฟัง ทำวัดไปด้วยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะค่ะ
ระหันตวรตาภิคุณาภิยุโต สุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตโต
เอาไม่ขีดมา
โลเก กิโยสุสนตังกมรังวสุโ
ค่ะ ไม่ขอไม่ขีดหน่อยขอไม่ขีดหน่อย
ฟังพระสวดไปให้หน้าพรแล้วก็จุดธูป
ร วันทามหัง
ขอ
รอ
สมรณังศิรส
ทูบหน่อย เออ
สิเนนทัง
หัวไม่ขีด
เพราะว่าบรรยากาศมันได้พอดี
อืม
ฟังพระสวด
เขมามุตตมัง ปัทมานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหังพุทธัสสะ สมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิตโร พุทโธ
อาทิตย์
ทุกขาสคาตาจวิทาตาจนิตาสเม พุทธังสาหังนิยาเตมิสริรันติวิกันติทัง วันทันโตหังจริสามิพุทธัสเสวสุโคติตัง โทเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเจ
สาธุสาธุสาธุ
นะวัจ ยังสัตตุสาสเน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังเม วันธมาเน นะยังปุญญังปสุตังอิทา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัพเพปิอันตรายาเม
สวัสสังเสนังปัจจุนโยทังปริตวานภาโวสทารักขะสูติปริตวานเมตังสัมเมตตาภทันตา
มเหสุงตัสเตชะสา กายเยนะวาจายวเจตสาวา
อวชิตาจิตตาปริตังภทันตุ
พุทเทกุกัมมังกรตังมายายัง
สักเคกาเมจรูเปคิริสิกาลตเตจันตาลิเควิมหาเนทีเปรเทจกาเมตลุวะหาเน
พุทโธปฏิคันหาตุวาเตอันตัง
เกหาวัตุมหิเกเต
กาลันตเรสังวริตุงวพุทเท
ภุมมาจยันตุเทวาสลัสลาวิสเม ยาขาคันทปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราจานังสาธุ
อันธรรมยังธัมมานุสตินยังกโรมาเส
เมสุนันตุ ธรรมสวนกาโรยัมปทันตาธรรมสวนกาโรยัมปทันตา
สวาคาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก
ธรรมนาสวนกาโรอายัมปทันตา
อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ
สาธุสาธุสาธุ พุทธธรรมพระสงฆ์ ที่ตั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์
วินโยหิ ติ
ภูมิเจ้าที่สถานพระแม่ธรณี
หันธรรมยังธัมมาภิกิติงกโรมาเส
เป็นสักขีพยานเปิดโชคเปิดลาภขออนุญาตตะเคียน ในการครั้งนี้ดัง
ตาตถทาริทาร
ชื่อเสียงที่โกก้องโด่งดังีที่เล่าลือมาเล่าขาน
วันทามหังตมหารังว้รธรรม
ยายเสียชื่อเสียงเด อยายสาธุสาธุสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์เปิดสินเปิดเงินเปิดทอง
เมตัง ธัมโม โยสัพพปานินางสรณังเข มมุตตมัง
ให้ไหลมาเทมาสาธุสาธุสาธุ
ทุติยานุสติฐานังวันทามิตังติเรนะหัง ธัมมาสา สมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิตโร ธัมโมทุกขาสคาตัง
ห่วย
สาหังนิยาเทมิสริรังชีวิตันติทัง วันทันโตหังจริสามิธั มาเสวสุธรรมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเสนวะเทยังสัตตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสเตชะสา กายเยนวาจายวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง
ปะกตังมายายัง
ธัมโมปฏิคันหาตุอาจยันตัง
วลิตุงวธัมเม
วธัมเม อันธรรมยังสังขานุสตินยังจะกโรมาเส โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลา
ค่ะ
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เสี่ยงทายแล้วสักครู่เดี๋ยวค่อยมาชมกันนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปดูรอบๆ
ทักขิเดยโย
รู้สึกว่าใหญ่มาก
อัญชลีกรณิโย อนุตตรมหังสมริยานะคนังสุสุ
ค่ะพาท่านผู้ชมไปดูรอบๆนะคะค่ะ
ก็จะพาท่านผู้ชมมาจากบริเวณของ
ทัง
ต้นตะเคียนยักษ์ใหญ่ไปรอบๆนะคะ
เข มามุตตมัง
ค่ะ
ตาติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง
โอ้ตะเคียน ใหญ่เลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ กำลังจุดธูปนะคะ
สังฆาสา
คอยดูธูปนะคะคอยลุ้น
สมิทาโส
ไปด้วยกันนะคะนี่
วะสังโฆเมสามิจิสโร
ธูป จุดธูปขอแนวทางแล้วนะคะคอยลุ้นไปด้วยกันค่ะ
สังโฆทุขาสภาตาจวิทาตาจนิตัสสเม
ค่ะไปส่องนะคะ พาท่านผู้ชมไปส่องค่ะ
สังฆาสาหังนิยาเทมิสริรังชีวิตันติทัง วันทันโตหังจริสามิสังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง
ค่ะ
เจนวัฏยังสัตตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสเต ชสา กายเนวาจายเจตสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมายายังสังโฆปฏิภาณตุอาเจยันตัง กาลันตะเรสังวริตุงวะสังเฆ
เบิ่งเลขเด้อคุณผู้ชมเบิ่งแนวทาง ป้าทิพย์ Channel จะพาดูพาส่อง ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ อุ้ย ท่านผู้ชมเห็นบ่คะนี่ นี่
ทันธรรมยังสรทันเยนะพุทธมังคลคาถาโยภนามาเส
ค่ะเห็นบ่คะ ค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ
พุ ท
ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขหยังค่ะเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ
ธังเส
นั่น
โส ยิ
ค่ะ
โลเจวมาสิเม โก ทัญโย บุพภาเค จา อาคาเน เย จกันสโป สาร
มาดูรอบๆนะคะ
ี
ค่ะ
ปุโตจะทาคิ เน
ค่ะ
ภาราติเย อุปา ลิกา ตาสิเม ปิจอานันโท พ ยาเพจะภวัมปติ พลาโน จะอุตตาเร อิสา เรปิจาราหุโล
ค่ะมาส่องไปด้วยกันค่ะท่านผู้ชมมาส่องไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
อิ เมโคมังคลาพุทธา
ค่ะ
สา เพ อิทา ปฏิทิตา วันทิตาเต จะอัมเพ หิ สังฆ เรจะปูจิตา เอ เตสังอานุภาเวนะ สัพพะโส
เบิ่งเด้อค่ะโอ้มันเลขหยังเนาะ
ติภ
นี่
ว
ท่านผู้ชมัค่ะเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ
นตุโย
เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ พิจารณาเอาเด้อค่ะ เลขหยังท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขหยังค่ะเบิ่งเอาเด้อค่ะ นั่น ค่ะ เบิ่งเอาค่ะ ค่ะ เบิ่งค่ะเป็นเลขหยังนั่น ค่ะ เบิ่งเอาเลขหยังเด้อซอยกันตีก่อนเบิ่งค่ะ เอา อันนี้ก็ได้ค่ะ นั่น เบิ่งเอาค่ะ นี่ก็ได้ ค่ะ สองเลขค่ะ
อันธรรมยังอติตปัจเวคณปะทังพนามาเส สมยาปาจเวทิตวายังจีวรังปริปุตัง ตังยาวเทวสีตาสะปฏิฆาตายะ อุณาสะ
ซองด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะซอง
ทังสมตัสวาตาตปฏิริง
รอ
โสเนวทวายนะมัทายนะมันธนายนะวิภูสนายะ
เอา
ยาวเทวอิมาสกายาสกิติ
เก้ามาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
9 หรือ 8
ยายาปนายาวิหิ
เก้ามาแล้วใช่ไหม
8หรือ 9ไปดูชัด
งสุปรติยาพรหมจริ
ตัวแรกอ่ะ
ๆไปดูใกล้ๆ
ยานุคายา
เอา
อิติปุรานันจะเวท
เราว่าเลข 8 มันติดกัน
ไปดูหรือยัง
นังปฏิหัง
ดูแล้ว
เลขอะไรตาไก่ดูสิ
คามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสา
ไม่ 8ก็ 9 แหละ
มิ
96
มันติดกันหางมันติดกัน
ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะ
96
ไปดู
ภาสุวิหารโรจาต
ใกล้ๆไม่8ก็9
ิ อาสมยาอปัจเวทิตวายังเสนาสนังปริภุตัง ตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหาสะปฏิฆาตายะทังสมตัสวาตาตปฏิริงสัพสังฆา
ถ้าว่า
นะครับ
สานัง
แปดหัว
ช่วยกัน
ปฏิฆา
มันต้อง
ดูนะครับ
ตา
กึ่งกลาง
ว่าเป็นตัวไหนนะครับ
ยะ ยาวเท
อันนี้
ไก่
วอุตุ
มันข้างล่างเล็กๆ
ลุง
ปริ
นะ
ไก่เห็นเป็น
สยวิโรธนังปฏิสาลานา
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้
นั่น
รามตัง
จะเป็น
อาสมยา
คันว่าแปดมันต้องอยู่
ปาจเวทิต
117 นะครับ
กึ่งกลางแต่ว่าอันนี้ว่า
วาโยคิลา
17 แต่ว่า
เก้าเด้อค่ะท่าน
นปัจ
FC เห็นเป็นตัวไหน
ผู้ชม
ยเป
เนาะครับ
ซอยกันเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ตัสสะปริคาโรปริพุโต
ตัวที่สองต้องเป็นหกค่ะ ค่ะ
โส
เอา
ยาวเท
หมุนไปใส่อีกกล่อง
วอุปันนานังเวยาปาติกานังเว
ตรงนี้เนาะตรงนี้จะเป็น5นะครับ จะเป็นเลข 5นะครับ
ปฏิฆาตายะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลข
อาภยาปัสสะปรมตายาต
1เลข 7นะครับ 517นะครับ หิรือ FC เห็นเป็นตัวไหนก็ ตีเอาเนาะ เน้นมาบอกนะครับตรงนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต
จะเป็น 4 เนาะ
อะระหะโตสัมมา
จะเป็น4 ก็ได้นะครับ
เด้อค่ะท่านผู้
สัมพุ
ครับก็
ชมค่ะ
ทธัสสะ
โปรดใช้วิจารณญาณใน
ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
การรับชมครับช่วยกัน ดูนะครับวิเคราะห์นะครับไปพร้อมกันเนาะ
อะระหะโต สัมมาสัม
960 ธูป 960นะคะพี่น้องค่ะ
ปัจ ปุเป อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
960 ค่ะค่ะ 960นะคะค่ะ อ่ะมา ตะแคงทางนี้
จะแข้งในนั้นนอนกัน
ทิอาโลโกอุทปาทิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
ค่ะ ข้างๆก็เห็น
ครับเลขทูปได้แล้วนะครับ
ยาอุทปาทิชาอุทปา
960
960 นะครับ 960 นะครับ
ทิอาโลโก
เลขทูป
อุทปา
สำหรับเลข
960 เด้อค่ะเด้อค่ะ
ทิตังโขปนิทัง
เลขทูป
แคปหน้าจอไว้ค่ะ
ทุกขนิโรโธอริย
ต้น
ตะเคียน
ตะเคียนยักษ์นะครับ
สัจจัง
ตะเคียนยักษ์
ตะเคี
สัจจิตาตา
ยนทองนะครับตะเคียน
ตะเคียน
ปันติ
ทองตะเคียน
ทอง
เมภิกขเวปุเพ
ทองยักษ์วัดนิเวสารามนะครับ
อ นันโนสุเตสุธัม
ตะเคียนยักษ์ ตะเคียนทองวัดนิเวสารามนะคะปูโลก
อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก
ค่ะได้ 960 นะคะ 960 ค่ะพี่น้องค่ะ จำไว้เด้อค่ะ 960
อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธ
960 แล้วจะทูบนอนแอ้งแม่งแล้วจ้ะท่านผู้ชมเลขงวดนี้นะทูบนอนแอ้งแม่งน่าจะมาตำ
อริยสัจจังสัจจิต ตันติเมภิก
ค่ะ
บ่เนาะเลข
อนันโนสุเต
960
960เด้
สุ
จ้ะ
อค่ะ
ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิ
960 สำหรับเลข ที่ต้นตะเคียนทองยักษ์เนาะจ้ะท่านผู้ชม 960 จ้า
960เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ชาอุทปาทิอาโลโก
ที่ต้นตะเคียนยักษ์เด้อค่ะได้ 960 เลขธูปเด้อค่ะเด้อ
อุทปาทิทังทุกขนิโรธคามินี
ตะเคียนได้ 960 ค่ะธูปนะคะ
อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเม
ค่ะได้ 960 ค่ะ
960 นะจ๊ะ
สุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปา
960 สำหรับเลขต้นตะเคียนทองยักษ์นะจ๊ะธูปเอียงล่ม ธูปนอนนะจ๊ะท่านผู้ชมล้มนอนลงเลยจ้ะ 960 จ้ะ
อุทปาทิ
ค่ะ
สำหรับเลขธูป
ตังโขปนิ
เลขธูป
ต้นตะเคียน
ทังทุก
นอนเลยค่ะ
ทองยักษ์เนาะจ้ะ
ขนิโรธคามินีปฏิปทา
ค่ะตะเคียนยักษ์นะคะ
อริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวส
ตะเคียนยักษ์
เลขที่
พรหมเกสาสมณพราหมณิยาปจายสเทวมโน
สำหรับคลิปนี้นะคะป้าทิพย์ Channel นะคะขอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะเด้อ
สัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงวโตจะโค
ค่ะ เราจะไปด้วยกันนะคะขอ ให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้โชคได้ลาภกันทั่วหน้าเด้ออย่าลืมเด้อค่ะ
เมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวังติปริวัตตัง
960 ค่ะพี่น้องค่ะ ที่ตะเคียนยักษ์นะคะ ตะเคียนทองนี่แหละค่ะตะเคียนยักษ์ ค่ะ 960 วันที่
การังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทังอโห
16 กันยายน 2567 นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแนวทางเพื่อการบันเทิงเด้อ
ติอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรหมเกสาสมณพราหมณิยาป
พี่น้องค่ะค่ะ เพื่อการบันเทิงเท่านั้นไม่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมป้าทิพย์ Channel นะคะ
ที่ต้นตะเคียน
จายสเทว
ขอบคุณมากๆนะคะ
ทอง
มโน
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะ
ตะเคียนทองยักษ์จากก็ 960
มาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิญญาณังสัพพนเมทัสนังอุทปา
ขอให้ท่านโชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะค่ะ